เขาไม่เขาไม่วิ่งแล้วเว้ยเขามันขึ้นมาแล้ว
ลุ้นกัน ตัวอะไรอยากรู้
ย้ายมาหน้าเรือแล้วมั้งนะจ๊ะ
พารอบเรือ
เอาละครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
เออ
พาไปครึ่งชั่วโมงแล้วผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง อันนี้ชักยอมแล้วครับ เหินแล้วเหินแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เหินแล้วครับ เหินแล้วครับ ระวังเข้าเข้าเข้าหัวเรือไปตามไปแล้วครับ ตามไปแล้วครับ ตามไปแล้วครับ
เออ มันแสดงว่ามันวิ่ง
เออตามไปแล้วครับ ตามไปแล้วครับ แล้วว่าอะไรระวังเบ็ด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 ครับ โอ้ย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  ดึงใหญ่แล้วครับ ดึงใหญ่เลยครับ โอ้ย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 
ผ่อนให้มันอีกอะ
ไปท้ายเรือ สู้ครับ สู้ครับ
อุ้ยกับเบแล้ว
กระเบนเนี่ยกระเบนครับกระเบน นี่กระเบนกระเบนนี่มาขึ้นมานี่แล้วเห็นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เอาตะขอตะขอตะขอ เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้วครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาขึ้นตรงนี้นะครับ
เห็นเห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้วครับ
เหลืออีกห้าเมตร
เห็นไหม
เห็นเห็นตัวแล้วเห็นตัวเห็นตัวแล้ว เข้าใต้ท้องเข้าใต้ท้อง อ๋อเหินแล้วครับเหินแล้วครับ กระเบนกระเบนครับกระเบน เอาหลบหน่อย